เอาละค่ะตอนนี้เนี่ย MadamPam ก็อยู่ในช่วงที่ว่ารอเพื่อนสาว และวันนี้เนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าเราจะพาไปกินข้าวกัน แต่ข้าวของเราเนี่ยมันธรรมดาไม่ได้เพราะเมื่อวานเนี่ยแอบดูหนัง ซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็แอบขายไก่ทอด ดังนั้นวันนี้เราจะมากินไก่ทอดกันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ Bon Chon นะคะ ไก่ทอด Bon Chon ซึ่ง MadamPam ถามว่ารีวิวแล้วยังคนชาวบ้านคนอื่นเขารีวิวไปหมดแล้ว แต่ถามว่าทำไม MadamPam มาทีหลัง พอดีนัดเพื่อนไว้นะคะ คุณแม่วันเพ็ญจันตะวงศ์นะคะ ดูด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยจะบอกว่าลูกสาวมากับ MadamPam เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรารออีเจฟินนี่แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่านางบอกว่านางเดินมาได้นางไม่หลงหรอกถามว่ามีผัวแถวนี้เหรอเปล่าถามว่าทำไมอ๋อพอดีว่าว้าเหวอยู่ฝั่งธนแต่มาเดินแถวแฟชั่นไอแลนด์อ๋ออยู่คนละฟากกันเลยงั้นไปรอเจเขาดีกว่าค่ะไป สวัสดีค่ะตายแล้วจำได้ด้วย ติดตามอยู่ค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ เพื่อนสาวไงอีเจบอกว่ามาถึงแล้วถึงแล้วแล้วมึงอยู่ไหนรอนานแล้วเนี่ยหิวข้าวใจบอกว่าชำนาญการชำนาญทางโถกูก็คิดว่ามีผัวอยู่แถวนี้ เดินไปไหนล่ะเดินทอดน่องเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะคนสูง150เนี่ยขาสั้น <laughs> กว่าจะมาถึงเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขานิดหนึ่งนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็เห็นแล้วอีเจหน้ากากน่ะที่เดินมาสะพายเป้สีแดงกระเป๋าสีแดงนะคะนางก็กำลังเดินมานะคะอันนี้คือลูกสาวของแม่วันเพ็ญจันตะวงศ์นะคะอาน่า bye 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 สวย บอกไม่หลงทางประดุจว่ามีผัวอยู่แถวนี้ <laughs> มาจากไหนฝั่งธนว่าง <laughs> เป็นไงล่ะคะคุณไหนบอกว่ามาถึงแล้วคะ
ขาสั้น
ขาสั้นนะคะอันนี้คือการพากนะคะน่ะเดินได้มาก่อนแต่คิดถึง
ถึงค่ะ
ไปงั้นวันนี้นะคะ
กอดผัวได้ไหม
ไม่ได้ของกู <laughs> นะคะอ่ะเราก็มาที่บอนชอน พอเรามาถึง ก็เชิญเอาฉากกั้นออก แต่เอาสายสิญจน์มากั้นไม่ให้กูนั่ง <laughs> คืออะไรอ่ะ คนนั่งสารเลยสายสิญจน์อะ
เขาให้เรานั่งบนเชือก
ใช่ให้นั่งบนเชือกนะคะกายกรรมเปียงยางลบเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราเข้ามานั่งกันในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะกับเจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่งจะเป็นคนเงียบๆพูดไม่ออกพูดไม่ได้
ฝึกวิชาตัวเบา
อยู่หน้ากล้องคือแบบว่าสวัสดีค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องการเงินและการทำงานวันนี้ขายได้อย่างไรให้ได้ยอดปัง <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวแต่อยู่กับกูเนี่ยไร้สาระ <laughs> เราก็จะแบบว่าพาเจ๊มากินไก่ปกติเรากินไก่ดิบไงลากไปกินในน้ำ
เป็นเรื่องเป็นราวแต่ถ้าตัวจริง มากๆเรากินในน้ำใช่ถนัดที่สุดแล้ว
ลากไปกินในน้ำ คุณแม่บอกว่าถ้ากินให้ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยเราต้องกินดิบๆพร้อมกับซอสเลือดและไม่ต้องถอนขน
เพราะว่ามันจะไม่สูญเสียคุณค่าทางอาหาร
<laughs> จริงไหม ถูกต้องค่ะจะได้แบบว่าธรรมชาติเพียวๆเลยสดๆจริงๆนะคะได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนและสมบูรณ์นะคะ
แล้วกินในน้ำก็คือบรรยากาศด
บรรียากาศดีฉ่ำน้ำ
คลายเครียด
ก็จะแบบฉ่ำๆไปอะไรอย่างนี้
วันนี้ขึ้นห้างก็เลยเกร็งๆนิดหน่อย
เอาเก่งหรือขมิบ
ไปต่อไม่ถูกเลย
ไปต่อไม่ถูกนะคะ
เห็นไหมบอกว่าแล้วว่าใสๆ
ใสๆไงใสๆวัยรุ่นชอบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่าสำหรับราคาเริ่มต้นนะคะแพ็กเกจอยู่ที่160 บาทแต่เราสั่งไซส์ S และไซส์ L มา2อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าของจริงเป็นอย่างไรคุ้มค่าราคาไหมซึ่งเจ๊หนึ่งบอกว่าวันนี้กูจะกินไม่ยั้งนะคะวันนี้ทาลิปเนื้อ matte มาค่ะไม่ทาลิปเนื้อมันเพราะเดี๋ยวอีกสักพักจะแดกกันปากมันนะคะ <laughs> นางก็จะสวยไปคุณแม่วันเพ็ญคะเห็นไหมคะลูกสาวออกทีวีค่ะอันนี้นะคะบอกไว้เลยค่ะโสดค่ะนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมมากเลยค่ะ everything จริงกับเบลมาได้เลยมาได้ทุกรูปแบบนะคะนางบอกว่าไม่ต้องเลี้ยงดูปูเสือหนูค่ะบอกไว้เลยหนูหาเลี้ยงตัวเองได้นะคะมาเลยค่ะขอแค่มาจีบค่ะมีบ้านพร้อมที่ดินพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ
แถมข้าวสารอีก20กระสอบ
20 กระสอบไม่ต้องกลัวอดและที่สำคัญค่ะเกวียนค่ะเกวียนค่ะแถมมาเลยพร้อมกับข้าวสารนะคะควายอีก2ตัวจัดไปเลยเป็นไงล่ะแม่กูพาไปดูควายเผือกมา
เห็นไหมพูดไม่ทัน อ๋
อ๋อแม่ปัวพาไปดูควายเผือกมาก็เลยคิดว่า
อ ชอบมากใช่ไหมอยากไป
อยาก
ทุกอาทิตย์เลย
ไปทุกอาทิตย์ไปราชบุรีถามไปทำไมอ๋อไปสวัสดีคุณลุงทวีแล้วก็คุณพี่เอค่ะ <laughs> ฮะ
ใครหรอใครหรอ
ญาติ
เอไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่บอกอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
อ๋อเหรอ
แล้วมึงคิดว่าดีไหมล่ะ
อย่ามั่วนะคะ
หา
แบบอย่ามั่ว
อย่ามัว หมีเหม็นนี่
เออ
<laughs> และแล้วหมีเหม็นก็มา
คอมโบไซส์ใหญ่นะคะรสชาติ soy garlic นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียว2ที่นะคะ
อื
อันนี้คืออะไรอะคะ
ม
จะเป็นไชเท้าดองค่ะลูกค้า
ใช้เท้าดองอ๋อคิดว่ามะละกอดอง
ใช่
เกาหลีนี่ร้าน
เอาเกาหลี
ดูคล้ายกันดูคล้ายกัน
เกาหลี
ไม่ไงคล้ายๆกันตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นมะละกอดองนะคะแต่จริงๆเป็นหัวไชเท้าดอง
อืม กลิ่นเป็นไงบ้างกลิ่น
หอมมาก หุยสังเกตมีวิบวับวิบวับนี่เพิ่งทอดใหม่ๆน้ำมันชุ่มเลยซึ่งหมายความว่าอะไรอ้วนแน่นอนนะคะ
แล้วไปนึกว่าโรยกากเพชร
อ๋อ <laughs> ปรุงฟริง
Shimmer เป็นไก่ shimmer
เป็น shimmer ไก่ shimmer ปรุงฟริงอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วในนี้คืออะไรจ๊ะข้าวเหนียวจ้ามาพร้อมกับในกล่องข้าวน้อย
เพราะเราคือคนไทย
เราคือคนไทยแฟนคลับรู้ คนดูรู้ทุกคนรู้ว่าเราคือคนไทยคนไทยแปลว่าอะไรแปลว่าอิสระ
อิสระแปลว่ากินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวนะคะ
กูก็หาที่ลงได้
หาที่ลงได้ <laughs> ก็ไปถูกนะเนี่ยก็ไปถูกนะคะเราสั่งข้าวเหนียวกันมาคุณวิทย์เขาบอกว่ากลัวอ้วนเราก็แบบว่าเอ้ยจัดข้าวเหนียวมาให้เจฟินนี่นิดนึงนะคะเนี่ยที่กินแล้วจมูกแบนอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะกินข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ มันมีเขาเรียกว่ามีสารละลายดั้ง
สารละลายดั้งซึ่งหมายความว่าอะไรกระดูกจมูกจะกร่อนแต่ตรงอื่นไม่กร่อนนะคะ
อืม ใส่ดอกจันด้วยนะตรงเนี้ย
เนอะ <laughs> ใส่ดอกจันนะคะกระดูกจะไม่กร่อนนะคะ
เออ
ดังนั้นหมายความว่าอะไรเราเลยต้องใส่กระดูกเทียมกันถูกปะ
อ่ะถูก
เราต้องใส่กระดูกเทียม
เสริมราศีนิดนึง
เสริมราศีนิดนึงดังนั้นการกินของเราเนี่ยจะไม่ธรรมดาบอนชอนกินเท่าไหร่ดั้งก็ไม่หักเพราะอะไรเรามีซิลิโคนช่วยนะคะเดี๋ยวเราจะบินไปเกาหลีไปทำดั้งกัน
เพราะว่ามันเป็นไก่สัญชาติเกาหลีไงเธอหาที่ลงได้
ฮะ ไก่สัญชาติเกาหลีอีด หาที่ลงได้อีก และที่สำคัญกันเราบอกไว้เลย ไก่นี้เนี่ยกินเสร็จปุ๊บมีผัวเกาหลี นะเป็นไงล่ะมึงไปไหมอ๊อปปะอ๊อปปะนะคะ
ออปป้าออปป้า
ไก่มาอีกหนึ่งที่ค่ะ
นึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าหมดนะคะ ไม่หมดค่ะ อันนี้คืออะไรคะโคสลอ
อันนี้เป็นเครื่องเคียงของคุณวิทย์
อ๋อ คุณวิทย์ก็กินผักไงอยากได้ไฟเบอร์
กินผัก อ๋ออ๋ออ๋อมีประโยชน์
ผัวกูก็ให้กินไฟเบอร์จะได้ผอมๆ
แล้วกินไหม
ให้กินเปลือกทุเรียน
อ่ะ
<laughs> จะได้ผอมๆ ผัวบอกกลัวอ้วนไม่ดี
บริหารเหงือกเหรอกินเปลือกทุเรียน
มันอยากได้ไฟเบอร์ จะได้ผอมๆไม่กินให้กูกินอย่างเดียวเขา
แล้วเขากินไหมคนแนะนำ
มาดามฟินนี่ครับ
หั่นฝอยๆ
ค่ะ
ฮะ
ถ้าวันนี้เนี่ยเกิดรำคาญเมียผมขึ้นมาเนี่ยให้ทำอย่างนี้นะครับ หยิบข้าวขึ้นมาปลุกใส่แล้วเคลี้ยงใส่
เหี้ยร้อน
นางพร้อมเลยนะนางแบบว่าแสดงว่าที่บ้านทำประจำด้วยนะ
พร้อม ทำประจำไม่ปกติเดี๋ยวอมน้ำมนต์แล้วพ่นใส่ <laughs> หนักกว่า
เคล็ดลับความรักยืนยง
นะคะปลุกเสกนะคะ ความรักต้องมาพร้อมกับการปลุกเสก
อืม
เจ๊มึงหัดปลุกเสกบ้างเดี๋ยวพอเจอผู้ชายปุ๊บ <laughs> อย่างนี้เลยเจ๊เอาเลยทำได้จริงๆนะ
ถามเรื่องลูกๆดีกว่า
ฮะ
ที่บ้านตกลงตอนนี้มีแมวกี่ตัว
11 ตัว
อืม
<laughs> ตายไปแล้ว1 ตัว แต่ถามว่าเขายังอยู่ในใจไหมก็ยังอยู่ในใจ แต่ถามว่าจะหามาใหม่ไหมผัวบอกรอซื้อบ้านก่อน
เออ อ่าเพราะว่าเป็นความตั้งใจและที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าที่นางขยันอยู่ทุกวันเนี้ยนะคะ
ใช่ เลี้ยงแมวไม่ได้เลี้ยงแม่
ความกตัญญูเป็นที่สองแมวคือที่หนึ่ง
ที่หนึ่งถามว่าอุ้ย <laughs> ล่วงถามว่าโควิดเนี่ยเครียดเรื่องอะไรที่สุด
อืม
เครียดเรื่องแมวไม่มีจะแดก <laughs> กลัวลูกผอมถ้าผอมแล้วกอดไม่มันนี่คือกำลังใจถามว่าแม่เป็นไงอดอยากไปเถอะเนี่ยปล่อยให้แม่อดอยากนานๆทีค่อยซื้อข้าวให้กินดีๆต้องอาหารดี
อ่า แต่ถ้าเป็นแมว
สายแมวก็ต้องพร้อมอะไร
ทำไมถึงรักแมวแมวเขาให้อะไรเราเหรอ
ก็คือสิ่งที่ผัวให้ไม่ได้
เช่น
ขนปุย <laughs> เป็นไงล่ะ ดีไหม
เป็นคำตอบที่มงลงมากๆเอาดีๆเอาดีๆทำไมอ่ะแบบเลี้ยงแมวแล้วมันรู้สึกยังไง
มงลงมากนะคะ เขาอ้อนเขาน่ารักอะไรอย่างนี้ไงขนปุยอุย
อืมอืมอืม คือมันรู้สึกถึงแบบความรักการดูแลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันอ้อนน่ะบางทีนะคุยกับผัวไม่รู้เรื่องแต่คุยกับแมวรู้เรื่อง
อ่า
เข้าใจไหมบางทีผัวเล่นเกมแล้วผัวก็จะใช้อารมณ์รุนแรงกูก็จะบอกว่าผัวข้าอย่าหยุดค่ะจนกว่าดิฉันจะร้องขอชีวิต
<laughs>
<laughs> เล่นรุนแรงไปอย่างนี้ไงเจ๊
แต่ว่าแมวก็อ่อนโยน
ใช่คนไม่มีผัวไม่เข้าใจหรอก
เข้าใจ นี่ก็แอบไปเล่นแมวที่ร้านกาแฟแถวบ้านอยู่บ่อยๆ
ฮะไปเล่นแมวใช่ นี่แมววัดไม่เล่นนะจ๊ะต้องเล่นแมวฝรั่ง
ต้องเล่นแมวฝรั่งแมวร้านกาแฟอย่างเงี้ย
แมวร้านกาแฟเพราะอะไรแมวที่วัดไม่ให้จับ
อ่ะถูกเดี๋ยวมันกัด
<laughs> เรื่องของเรื่องคือมันไม่ให้จับอีเจ๊เลยไปต้องไปเล่นตามร้านคาเฟ่แมว
แต่ว่าพอเราไปสัมผัสแมวอ่ะเราเริ่มเข้าใจทาสแมวแล้วนะว่าแบบ
ฮะ มันฟินไหมมันฟินเนาะ
เออทำไม
ฟินนี่ค่ะฟินนี่
เออตอนแรกก็แบบตามเพื่อนไปเห็นเพื่อนไปถ่ายรูปแมวแล้วเออน่ารักพอไปเล่นครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งพอไม่ได้ไปเราคิดถึง
อ่า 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 ติดกลับบ้านไหมติดมือกลับบ้านไหม
เกือบแล้วเกือบขโมยใส่เป้กลับบ้านแล้ว
เกือบแล้วใช่ไหม แล้วคุณวันเพ็ญมีความคิดเห็นว่าอย่างไร
เคยพาไปเล่นแล้วนางก็ชอบแต่ว่าน้องชชายยังไม่อนุญาตให้เลีย
นางก็ชอบแต่ไม่เลี้ยง ลี้ยง เอาแล้วทำไมต้องขอมันล่ะ อยู่บ้านมันเหรอ
นั่นน่ะสิก็งงเหมือนกัน
เอาเหรอบอกอย่าเสือกเป็นน้องอย่าเสือกไม่ใช่ผัวผัวห้ามเนี่ยยังไม่รู้สึกเลย บอกไปสิ
แต่น้องชายเขาจะรู้สันดานเรากับแม่ว่า
สันดานเลยเหรอ
จริงๆเรากับแม่จะเหมือนกันตรงที่เราเป็นคน
เหรอ
independent หมายถึงว่าอยากไปไหนก็ไปไงดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนไปไหนก็ไปเนี่ยแล้วคุณจะต้องแบบเลี้ยงสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบเขาต้องอยู่ดูแลให้ความรักได้ยังไงใช่
เออลำบากกลัวแมวลำบากนะคะ
ก็เรียกได้ว่าน้องชายรู้ทันพวกเรา
ก็ถ้าอย่างนั้นกูขอโทษ <laughs> เนี่ยถ้าคุณแม่รู้เนี่ยคุณแม่ต้องโกรธแน่เลย คุณแม่ไม่ให้บริโภคข้าวเหนียว คุณแม่กลัวดั้งแมฟ
ทำไมอ่ะ
<laughs> คุณแม่กลัวดั้งแมฟนะคะเราจะมาเริ่มกินนะคะ อันนี้เป็นส่วนของอะไรคะคุณฟินนี่ขา
สะโพกค่ะ
ช่วงสะโพกนะคะซึ่งแปลว่าเป็นขาหลังนั่นเองนะคะ
อ่า อืม
เราก็จะเริ่มกินแล้วเราจะดูซิว่ารสชาติเป็นอย่างไรเราสั่งรสชาติอะไรมาเจ๊กูเรียกไม่ถูกอ่านไม่ออกมัน
เป็น เขาจะมีสามรส อันนี้คือ soy garlic
ซอยกาลิกซอยถีไหม
แปลว่า เออเป็นสาวเป็นนางเออมาฟัง
<laughs> ไม่มีผัวแล้วทำไมต้องเข้าใจอ่ะไม่มีผัวไม่ใช่หรอ
soy garlic คือเป็นแบบเหมือนคล้ายๆซีอิ๊วญี่ปุ่นผสมกับกระเทียม
อ่ะ
ดังนั้นไอ้ที่เราเห็นวิบวับวิบวับตรงเนี้ยมันคือเป็นซอสค่ะ
กากเพชรอ๋อซอส
ซอส
ซอสก็ซอสอ่ะ
คือแบบเหมือนกับแบบเขาเอาไปทอดเสร็จแล้วก็เหมือนกับราดซอสอย่างเงี้ยเออมันก็เลยมีผิววิบวับอย่างงี้
อ๋อ โอ้ยความรู้แน่นเหมือนกับมีผัวเกาหลี
อืมเรื่องอื่นเรื่องที่ไม่ใช่การงานเก่งมากจริงๆเรื่องคนอื่นยิ่งเก่งเรื่องตัวเองห้ามถาม
เป็นไงขี้เสือกเหมือนกูเลย
เออเพราะว่าไม่รู้เรื่องตัวเอง
นะคะ ไม่รู้เรื่องตัวเองรสต่อไปล่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงรสชาติ
อร่อยอ่ะฉันรู้สึกฟินมากเพราะเมื่อวานเหมือนฉันแบบว่าไม่ได้กินไง
ต้องถามว่า
ฮะผัวทำไมคะเอา
หมอให้กินหมอให้กินแค่นี้พอ เอามานี่หมอไม่ให้กิน
วุ่นวายนะเนี่ยวุ่นวายนะเนี่ย
หมอบอกให้กินแต่น้อย
ฮะ
หมอบอกให้กินแต่น้อยกินแค่นี้พอ
คือคำเดียว
มื้อนี้กูจ่ายกูไม่ผิด กินได้หมดทุกอย่างนะคะ
<laughs> เอาไปเอาไป
ไม่หรอกอยากกินจริงๆ
ขึ้นขึ้น ทุกคนเห็นไหมคะพอคุณวิทย์เอาดึงจานไปปุ๊บขึ้นทันที
คุณเหวี่ยงจริงๆห้าม
ต้องถามว่า
ต้องกิน
มันแตกต่างจากไก่ทอดไทยยังไง
ฮะ เหมือนกันเลย <laughs> เอาเหรอ
อันนี้พูดให้ร้านเขาดีใจหน่อย
เอาให้ร้านดีใจก็คือแบบว่าเขาจะมีเครื่องเคียงนะคะเป็นหัวไชเท้าแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นหอมเจียวนะคะด้วยความซอสเนี่ยเราก็รู้สึกแบบว่านุ่มละมุนลิ้นเหมือนได้กินผู้ชายเกาหลีหรือเปล่าไม่เคยกินอ่ะ
อืมอืมอืม
เคยกินไหม
เคย
เงียบเงียบ <laughs> เงียบแล้วก็เอ้ยนะคะดังนั้นเนี่ยก็มีการสตันไปแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ตัดสินใจอยู่แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะมีความใฝ่ฝันนะคะตอนนี้เก็บตังค์อยู่ตอนนี้ขายรถไปแล้วคันแรกขายไปแล้ว
อร่อย
<laughs> เดี๋ยวไปเกาหลีแล้วจะไปเกาหลีแล้ว
เพื่อไปทำอะไร
ตามรอยซีรีส์
อืม
ไม่ได้ไปแบบว่าอยู่ตามแบบว่าอะไรอะตามซอกตึกอะไรอย่างนั้นไม่ไป
จริงๆคู่นี้เคยไปเกาหลียัง
ยังฉันไป
ไม่เคย
แต่ไปญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วใช่ไหม
แล้ว ไปญี่ปุ่นหลายครั้งแล้ว ผัวจะห่วงมากไม่ให้ไปไหนเลยพอเดินไปตามบาร์อย่างเงี้ยผู้ชายจะเข้าใจว่าเราเป็น
อืม
<laughs> ช็อกโกแลตเพราะอะไรแรดกว่าแถวนั้น
อืม เพราะเราสวย
เราสวยมันหน้ามันโหนกไงโดดเด่นไง
สวยโดดเด่น จริงจริงจริง
ไปแบบว่า ว่าแต่งตัวเนี่ยโอ้ยแซ่บเวอร์ช็อกโกแลต
ก็
<laughs> ฮะกินไหมคะไก่ช็อกโกแลต <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลยอีเจ๊ไปต่อไม่ถูก
เนี่ยถ้าอยู่ข้างเขาก็จะแบบว่าจากพูดเก่งๆก็คือพูดไม่ทันนะ
ฮะ ไม่แล้วคือแบบว่านางแบบปกติไม่พูดนะไม่พูดจ้ะเงียบเงียบเงียบเป็นคนแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจมากเป็นคนเครียดอยู่กับกูนี่เสียสติ
ไอ้พ่อ เอาบรรยายไก่ให้เขานิดนึงก็คือว่า
เอาบรรยายไก่อะส่วนสะโพกไม่มีกระดูกอะ อร่อยกินได้กินง่าย
ตัวอันนี้เป็นปีก
รสชาติก็จะเค็มๆมันๆนิดนึงอร่อย
ก็คือจุดเด่นก็คือว่าเนื้อข้างในอ่ะมันคงเหมือนกันแหละ
นะคะ อืม
แต่มันอยู่ที่แป้ง
อืม
ตัวแป้ง
ตัวแป้งน่าจะแบบว่าใส่เครื่องปรุงนิดนึง
แป้งมันจะแบบหนากรอบแต่ไม่แข็ง
อืม
ท่านผู้ชมจะต้องแยกให้ได้นะคะระหว่างคำว่ากรอบกับแข็ง
อืม ขอขอบคุณเชฟหนึ่งมากนะคะ <laughs> เชฟหนึ่งวันนี้ฮะ
อย่าหาทำ
อย่าหาทำกรอบกับแข็งไม่เหมือนกันนะคะถาม
กรอบกับแข็งไม่เหมือนกันจริงๆ
กรอบมันหักง่ายแต่ถ้าแข็งอ่ะไม่หัก
กินแล้วก็ฟันจะหักแต่เนี้ยมันของเขาคือ กรอบแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีดีที่ซอสจริงๆมันจะ
ดังนั้น
เค็มๆหวาน
ต้องแยกให้ออกระหว่างกรอบกับแข็ง
ๆ
และเจ๊ชอบกรอบหรือชอบแข็งคะ
ต้องกรอบสิ
หรอ
อ๋อดิฉันไม่ทันอีกแล้วนะคะ
<laughs> และแล้วMadamPamก็ลงน้ำอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้นะคะกินอยู่ค่ะแล้วใส่พริกนิดนึงเฮ้ยมันเป็นพริกเหมือนพริกปาปริก้าพริกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอร่อยไม่เผ็ดนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค
ชอบอะไรแซ่บๆเงี้ย
ชอบอะไรแซ่บๆอะไรอย่างนี้ไงเลยไม่หาผัวเกาหลีไง นี่แต่เจ้าของร้านเนี่ยถามว่าเฮ้ย ไก่บอนชอนมีข้าวเหนียวคืออะไร
อืม
เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนไทยแต่มีผัวอยู่ที่เกาหลีเลยเอาไป mix กันหรือเปล่าวะ <laughs> กูก็จินตนาการนะอีเจ๊เนาะ
เขาก็ปรับเมนูให้เข้ากับท้องถิ่น
หรอเปล่าไงข้าวเกาหลีแพงนำเข้ามาแล้วแพงซื้อแถวนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ไงถูกปะล่ะ
ก็เลยใช้ข้าวเหนียว
เนี่ยความคิดกูเจริญไหมถ้ามันดีก็ดีนะแต่ถ้าไม่ดีกูก็ไม่ได้เจริญก้าวหน้า <laughs> อร่อยค่ะไก่ทอดกรอบนะคะมีเครื่องเคียงก็มีโคสลองมีข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวเหนียวอร่อยกว่า
ข้าวเหนียวอร่อยกว่าจริงๆเนี่ย
อืม
พอ
ทำอะไรดั้งเราไม่ได้เลยเพราะอะไร เขียนครึ่งชั่วโมง กว่าจะโด่งขนาดนี้
ใครยังไม่เคยเห็นMadamPam
<laughs>
ล้างหน้า
ออกมาอีเจ๊ยังตกใจ <laughs> มึงหายไปไหนหมดอ่ะจำไม่ได้
จำไม่ได้ จำไม่ได้จริงๆ
โคตรน่าสงสารอะเดินออกมาทุกทีแล้วจะไปแบบว่าหน้าสวยเงี้ยตั้งแต่ทำ YouTube ทำ Facebook เนี่ยหน้าสดตลอดผีก็คือผีเปลี่ยนผีให้เป็นคนนะเป็นไงล่ะ
แต่จริงๆก็คือMadamPam เขาจะเป็นคนที่ ให้ความหวังนะกับคนที่หลายๆคนเนื่องจากว่า
<laughs> เดี๋ยวให้ความหวัง
ให้ความหวังหมายถึงเอาจริงๆเกิดมาหน้าตายังไงก็ได้มันก็คือเสกได้ด้วยแปรงด้วยเครื่องสำอาง
อืม แล้วแปลง
เพราะว่าเขาอะทำให้ดูจริงๆว่าจากหน้าอย่างนั้นอะเป็นอย่างเงี้ยได้อะ
ก็มึงก็พูดไปเลยว่าหน้าเยี่ยๆอย่างกูเนี่ยก็ยังสวยได้บอกไปสิเจ๊
ด้วย
เจ๊ด่าเมียผมเหรอครับ
ฝีมือของตัวเงดังนั้นอ่ะเอาจริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีข้ออ้างที่ไม่ยอมแต่งหน้าให้เป็นสักที
นี่ที่เห็นนี่เรียนแต่งหน้ามาแล้วนะคะมาเรียนกับดิฉันคอร์สนึงค่ะได้แค่นี้ นะคะ
แต่นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเนาะ ถ้าเรา
อยู่ที่ความขวนขวายพยายาม
ขวนขวายให้ความสำคัญน่ะ เพราะMadamPamก็จะเป็นคนที่ถ้าไม่สวยก็จะไม่ออกจากบ้าน
ถูกต้องดังนั้นดูเจฟินนี่เป็นหลักนะคะพยายามขนาดไหน อยู่ฝั่งธนแหกปอยมาถึงแฟชั่นไอแลนด์นะคะรามอินทราไกลไหมไกลชิบหายคนละฟากกันเลยยังดิ้นรนมาแดกไก่ถึงนี่ลองนึกดูแล้วกัน
ที่นู่นไม่มีฝั่งธนไม่มี
ที่นู่นไม่มี ไม่เขายังไม่เปิด
มีแต่อยากมาหาเพื่อน
อ๋ออยากมาหาเพื่อนแล้วพอดีว่าอยากได้ผลข้างเคียงคือมีผัวกลับบ้านด้วยมาหาแถวนี้ไงอยากจะได้กินแถวนี้บ่อยๆฮะ
เพราะว่า แถวเนี้ยหมู่บ้านคนรวยเยอะ
อ๋อใช่ไหมหมู่บ้านปัญญารามอินทราแถวนี้ใช่ไหม เนี่ย
แผนสูง
บางวันนะจ๊ะไม่มีงานอีนี่ไปรับจ้างแคดดี้ค่ะไปเป็นแคดดี้แบกค่ะแบกกระเป๋าแบกไม้กอล์ฟ
เผื่อโชคดี
เผื่อโชคดีไง
อ่ะต่อ <laughs> คือที่
ฮะ
จุดหนึ่งนะที่เราสังเกตคนที่ไม่ยอมออกจากบ้านถ้าไม่สวยอ่ะมันคือการเขาเรียกว่า set standard หรือมีมาตรฐานให้กับตัวเอง
อะไรอะไรดาดๆนะ
standard set standard หมายถึงว่ามีมาตรฐานให้กับตัวเองว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่ชอบแต่งตัว
standard นะโอเค
มันคือการเคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเองว่าแบบนี้คือฉัน ดังนั้นถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็คือไม่ใช่ฉันที่จะออกจากบ้านเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะคนที่แต่งตัวแต่งหน้ามาเดินไปไหนอ่ะ คนก็จะปฏิบัติกับเขาอ่ะ ดี
ถูกต้อง ถูกต้องจริง
เพราะว่าเอามันเป็นจิตวิทยานะคะจากสถาบันอะไรก็ไม่รู้แหละกูก็แต่งขึ้นมา
<laughs> แล้วเนี่ย
แต่มันอย่างนี้คือสิ่งที่เราเห็นภายนอกมันสะท้อนสิ่งที่เขารู้สึกภายในดังนั้นถ้าเขาแต่งตัวแต่งหน้าดีแปลว่าเขาให้เกียรติเคารพตัวเองคนอื่นน่ะก็จะให้เกียรติและเคารพเขาเพราะว่า ข้างในเขาก็ต้องการให้คนเคารพอ่ะแต่ถ้าออกมาจากบ้านแบบ ผมไม่หวีกางเกงขาสั้นเน่าๆ
เหมือนมึงตอนนั้นน่ะนะ เหมือนรอบที่แล้วที่มาเหรออ๋อ
ไม่ขนาดนั้น เสื้อยืดแบบอยู่บ้านรองเท้าคีบอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ
<laughs> ฮะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองออกมาจากบ้านแบบนั้นได้ก็แสดงว่าคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองสมควรจะได้รับอะไรที่มันดีๆอ่ะ
ดีกว่านี้นะคะนี่คือการลงทุนของตัวเองซึ่งแพมเองเนี่ยพยายามทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูไปไหนเนี่ยแพมหน้าแน่นตลอดผมแน่นตลอดถามว่าหัวไม่ทุยไม่ออกจากบ้านเคยเห็นไหมหัวฟีบอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะคะเพราะกูไม่ให้เห็นนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะดูแลตัวเองเนี่ยหันมาดูแลเถอะค่ะเนี่ยแม้เริ่มตอน40ก็ยังไม่สายนะคะ
ไม่สาย
<laughs> ไม่สายนะคะฮะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้แบบโหวิชาการ แต่งตัวดีอ่ะมันไม่ใช่เป็นต้องว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นแพงถูกไหม
ประตู
เรื่องเนี้ย
น้ำก็ได้
คนชอบเข้าใจผิดว่าแต่งตัวฉันไม่แต่งตัวฉันไม่มีตังค์จริงๆมันไม่ใช่มันอยู่ที่เลือกใส่อะไรใช่ป่ะ
เลือกใส่อะไรเนี่ยลินาลาวแต่ลด 70% ถูกไหม
เรื่องจริงเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงนะคะดังนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะคะดังนั้นเลิกกินไก่แล้วเก็บตังค์ไปซื้อผ้ากัน <laughs> ดีกว่าไหม
ถามนี้ดีกว่าถามนี้ว่า
ถามว่า
ทำไมถึงเลือกที่จะซื้อเสื้อผ้าร้านตอนเซลล์ดีกว่าไปซ ซื้อข้างนอกเสื้อผ้าในร้านมันแตกต่างยังไง
คุณภาพมันดีกว่า
เนี่ยคนไม่เข้าใจ
ตัดเย็บดีกว่า
เขาเรียกว่า pattern อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วใส่ได้นานกว่า pattern อะไรเขาจะเป๊ะกว่า ดังนั้นเนี่ยถามว่านมซิลิโคนเนี่ยมันจะใส่ได้กับเสื้อผ้าตัวเล็กไหมไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรที่เป็น curve เป็นอะไรที่ pattern ดีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอเคกว่า แต่ถ้าซื้อตามประตูน้ำบางที อาจจะแบบว่าดีบ้างไม่ดีบ้างบางทีใส่เสร็จปุ๊บแม่ค้าบอกว่าอุ้ยน้องขาตัวเล็กนิดเดียวใส่ได้ใส่แล้วแควก
จริง
อายไหมอายมากแม่ค้าบอกใส่ได้ตัวเล็ก
อาย ดังนั้นเราว่า จริงๆอ่ะ ต้องลองได้สัมผัสเสื้อผ้าดีๆซื้อมันตอนเซลล์
อืม
70-80% นี่แหละเพื่ออะไรรู้ไหม
ลองดูลองดู
เพื่อให้คุณเองอ่ะรู้ว่า
อืม
ของที่ดีมันเป็นยังไง
อ่า
แล้วพอไปเดินตลาดก็จะได้เลือกถูกว่าอ๋ออันนี้ดีอันนี้ไม่ดี
อ่า ถูกต้อง
เพราะว่าของดีราคาถูกก็มีแต่
อืม
คุณจะไม่สามารถเลือกเป็นได้เลยถ้าคุณไม่เคยสัมผัสของดีมาก่อนนะ
ดังนั้นนะคะเหมือนผู้ชายก็เหมือนกันถ้าเจ๊ได้สัมผัสของใหญ่เราก็จะรู้สึกว่าโอเคอบอุ่นแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าสัมผัสผู้ชายตัวเล็กๆน่ารักน่ารักมันก็จะเล็กตามตัว
อ๋อ เดี๋ยวแม่ว่า
<laughs> นะเดี๋ยวแม่ว่าใช่ไหม
แม่ดูอยู่แน่นอนเพราะว่าแม่ชอบ
แม่ดูอยู่ แม่ชอบค่ะ
แม่แพมมาก
<laughs>
เรื่อง
คัดเลยคัด
เอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมาดามฟินนี่มากๆนะคะ
คุณที่มาแดกฟรี
มาแดกฟรีนะคะนางจะแบบว่าเป็นอย่างนี้นะคะต่อหน้านี่ถ้าเกิดว่าลูกศิษย์คนไหนนะคะเจอมาดามฟินนี่มาดามฟินนี่จะไม่อย่างนี้จะเยอะกว่านี้นะคะอ๋อไม่ได้เหรอ
จะเยอะจะออกฤทธิ์ออกเดทอย่างเงี้ย
ใช่ไหมวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยที่ได้ความรู้มากๆนะคะขอบคุณมาดามฟินนี่นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อทางไหนคะ
ก็ติดตามได้ที่เพจ
จุดธูปดอกหนึ่ง
ถ้า9ดอกจะมาเร็วหน่อยไม่ใช่ กูก็ไปได้
ไปได้เรื่อยๆอ่ะ
ก็เพจมาดามฟินนี่มันนี่มอร์ฟินต้องมีนี่นะเพราะมาดามฟินเฉยๆจะไปได้น้ำหอมนะ
ค่ะ นะคะได้น้ำหอมไปอันนี้หมีเหม็นค่ะฟินนี่หมีเหม็นค่ะ <laughs> นะคะไม่ใช่น้ำหอมค่ะฟินนี่นะคะมาดามฟินนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินเก็บหอมรอมริบหรือจะขายของอะไรอย่างนี้ก็ไปตามหากันดูแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ดูสิคะเป็นอย่างไร
ค่ะ หมดเกือบหมด
หมดแล้วค่ะเกือบหมดแล้วค่ะแล้วก็
อันนี้เราให้เหลือไว้ให้
เจ้าที่
ถูก ฉันไม่พูดฉันไม่ให้เธอพูดเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกาะหลังนาง
<laughs> นิดนึง ฮะ โอ้ขี่คอแล้วล่ะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะคะร้านบอนชอนก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะแล้วถ้าใครสนใจอยากจะมาทานก็มาทานได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณแม่วันเพ็ญจันตวงศ์ค่ะกรุณามาเมนด้วยนะคะว่าลูกสาวเนี่ยเป็นไงบ้างคะเหมือนที่บ้านไหมคะ
ลูกสาวสวย
ลูกสาวสวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แน่จริงยกหัวแม่ตีนให้สิคะยกหัวแม่มือไม่เลิศกับคุณวิทย์ค่ะและ
นี่คือหึงนี่คือหึง
เหิ ง ชมใครว่าสวยกว่าไม่ได้มาดามแพมสวยสุดนะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ไม่ได้